อ๋อ ผมรู้แล้วทุกคนว่าจะทำยังไงให้เซิร์ฟเวอร์มันไม่ lag นะครับผมเวลาที่ผมเข้ามารีวิว map นะครับ เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับผมมันต้องกดมาตัวนี้ แล้วก็สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว แบบนี้กดเข้าไปปั๊บ อันนี้คือถ้าเราจะสร้างเองเราต้องเสียเงินนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเงิน นี่มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนมาสร้างไว้อยู่ เห็นไหมมันจะมีอ่าเล่นตอนฝนตกนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อชื่อเขาเหรอ อ๋อไม่น่าใช่ชื่อ น่าจะเป็นชื่อห้องนะครับ <laughs> ตั้งชื่ออะไรของเขาไปเนี่ยนะเราก็สามารถกดจอยเดี๋ยวผมจะเอาคนสุดท้ายอ่ะคนไหนก็ได้ลองเลือกดู เออเฮ้นี่ไงเห็นไหม เข้ามาละอ่ามันไม่มีเสียงนะผมต้องเพิ่มเสียงก่อน เอ้ยแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ ผมจะได้แบบว่ารีวิวรีวิว map ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมอ่า นะเราเรายังเล่นเป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดได้อยู่ตลอดเลย แต่มันแค่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เดี๋ยวผมจะลองไปเล่น map ไออะไรนะ map ที่แบบที่ผมเคยเล่นมาเมื่อก่อนหน้านี้ด้วยนะ อันนี้คือผมไม่ได้มาลอง map เดียวนะครับผมผมจะลองแบบ หลายๆ map ว่าไอที่ผมไปเล่นมาเนี่ยไอที่พวกมันค้างหลายๆ map เนี่ยถ้าสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว มันจะค้างหรือเปล่าเหมือนเซิร์ฟเวอร์นี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมได้ลองเข้ามาสร้างก่อนหน้านี้แหละมันไม่ค้างอ่าเดี๋ยวผมจะลองแบบว่า spawn รถออกมาปั๊บอ่าเห็นไหมโคตรลื่น เอ้ย นี่แหละนี่แหละผมจะได้มารีวิวให้มันแบบว่าลื่นๆสักที อ่ะคลิปนี้ก็เป็นการลองก่อน นี่ ฮีโน่ฮีโน่รถบรรทุก เอาวะโคตรเท่ เฮ้ย ผมไปกดอะไรวะใส่ไฟเลี้ยว นี่ไม่มีค้างครับ โอ้โคตรแจ่มเลย แล้วเข้ามามันเป็นตอนกลางวันด้วยโคตรดีเพราะว่าผมชอบตอนกลางวันโอ้โหดู ภาพโคตรสวย เนี่ย คือมีน้องบางคนมาบอกว่าถ้าไม่อยากให้มันแหลกให้ปรับสเปคต่ำๆนะครับผมผมว่า มันไม่น่าเกี่ยวกันมั้ยมันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ไม่น่าจะเป็นที่การปรับภาพแต่เกมเนี้ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันอาจจะมีส่วน นี่ฮะนี่คือจุดที่ผมมาถ่ายรูปนะครับผม อ่าไหนๆก็เข้ามาเล่นแล้วเดี๋ยวผมขอแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นรูปมือ อ๋อเปิดประตูได้ข้างในมีโน้ตบุ๊ก ปีนขึ้นตรงนี้ได้ปะเอาเฮ้ย <laughs> มันเข้าไปนั่งข้างใน รถคันนี้เปิดไฟได้เปิดประตูได้ ประตูฝั่งนี้เปิดได้ไหมปั๊บอ่ายังรอมีอะไรให้กดบ้างด้านในไม่น่าจะมีอะไรละ ไฟเฟยอะไรก็เปิดได้ปกติเอ้ยทำไมท้ายมันแดงวะเนี่ย อ่ะได้ปกติเลยนะครับไม่มีอาการแหลกแน่นอนนะฮะแต่มันจะเล่นได้คนเดียวนี่คือข้อเสียเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟส่วนตัวเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ประตูอัตโนมัติว่ะ นี่ ประตูเซเว่นอีเลฟเว่น เดินเข้าเดินออกทั้งวันเหรอวันเนี้ยมันจะหนีบผมไหมวะ อุ้ย เกือบหนีบแฮะ อ่า เซ็นเซอร์ทำงานไม่ค่อยเสถียรนะครับผม อ่า ขอเข้ามาซื้อสินค้าสักหน่อยมีอะไร เอ่อ ผมอยากได้น้ำ น้ำดื่มฮะ โอ้โห ทำไมเป๊ปซี่เป็นขวดใหญ่จังวะเนี่ย ดูดิ ขวดเท่าแขนเลยฮะ โอ้ตาย ไม่มีน้ำเปล่าอ่ะ อ่า เอาน้ำกดก็ได้วะ ไอ้แก้วอยู่ไหนแก้วแก้ว พนักงาน สวัสดีครับ ต้องการรับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เล่นเองไปเลย ไม่มีคน อ๋อ นี่ไงแก้วอะฮะ โอ้โห มองไม่เห็นได้ไงเนี่ย นี่คือแก้ว เอาเลมอน น้ำมะนาวผสม เอาผสมอะไรดี ผสมนี่เลยฮะ สตรอเบอรี่ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ซื้อนี้ไปไปกินบนรถชงกินแบบฝรั่งฝรั่งอะไรแบบนี้ ตรงนี้นั่งได้ปะ อ๋อ ตรงนี้นั่งได้ เฮ้ย โอ้ย ผมเลยยังชอบเลย ได้ได้มา มา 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 มารีวิวสักที เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอะ มีตัวละครมีชื่อด้วย เอสปอน สองสี่เก้า นิน นินจัสตู คุยไม่ได้นะครับผม เอ้า <laughs> เอาเดินเข้ามามันได้หมวกมาแบบนี้เลยนะฮะ เป็นหมวกชาวญี่ปุ่นอะไร ชาวนาญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ เข้าไปได้บ่ อ๋อ ผมไม่รู้ว่าประตูทางเข้าอยู่ตรงไหน น่าจะเป็นอันนี้ปะ แต่มันเดินทะลุเข้ามาได้เลย นี่ เราจะมาทานข้าวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันสักหน่อยนะฮะ อุ้ย มีรูปภาพด้วย ว้า ซามูไรกำลังแบบออกรบนะครับ ขี่ม้าขาวฮะ แต่ อ่า เขาใช้ใช้ธนูบนหลังม้ากำลังแบบสู้รบอย่างดุเดือดเลือดพล่าน อันนี้คืออะไรวะ มองไม่เห็น อันนี้มันคืออีหยังวะ แม่ดูไม่ออกจริง เอ้ย มีชั้นสอง โอ้โห ชั้นสองฮะ ต้อง เอ้ย เฮ้ย มันคือจุดลับว่ะ หรือเปล่า Color Blind Cat อุ้ย นั่งได้ปะ อุ้ย นั่งได้เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเก้าอี้มันเรืองแสงอะ มันกดได้ปะ มันกดไม่ได้ครับ แต่ทำไมมันเรืองแสง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เอาอะ โคตรดี โอเค ฝั่งนั้นก็ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับผม สำหรับแมปนี้นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะลองไปสร้างแมปเป็น เอาเป็น เอาเป็นแมปอื่นแล้วกัน สร้างเซิร์ฟเวอร์แมปอื่นแล้วกัน อันนี้เป็นการมาทดสอบเฉยๆนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างเซิร์ฟเวอร์ใน Roblox Map รถบ้านเราอัปเดต สี่จุดศูนย์ นะฮะ โดยการกดไปที่ตรงนี้เหมือนเดิม ปั๊บ Create Private Server โอ้ นี่ไง มันก็จะเจอเซิร์ฟเวอร์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนน้อยๆแล้วกัน นี่ห้าคน เอ้ยเดี๋ยวผมอยากอยากแบบว่าเข้าเซิร์ฟที่ไม่มีคนเลยต้องทำยังไง ต้องเสียเงินอีกแล้วเหรอเอ่อต้องจ่าย สี่สิบห้า Robux นะครับผมเพื่อสร้างเซิร์ฟเวอร์คนเดียวนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ห้า เอ้ยห้าสิบนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่สี่สิบห้าเพราะว่าเมื่อกี้ผมมีอยู่ห้ามันเลยลดเหลือสี่สิบห้าอย่างนี้ก็เยี่ยมเลยสิผมจะได้มาสร้างไว้เพื่อแบบว่าเอาไว้มารีวิวอะไรแบบนี้ มันก็ต้องจอยเนี่ยมันก็จอยได้ครับผมจอยแบบเซิร์ฟออนไลน์ที่คนน้อยๆ แนะนำว่าถ้าใคร lag นะครับผมให้จอยเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนน้อยๆจะดีกว่านะฮะเดี๋ยวมี map map อื่นมีมีมี map อะไรนะพิษพิษโลกปะที่ผมเข้าไปเล่นแล้วมัน lag ๆเอาวะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นออนไลน์หน้าโง่เลยครับที่กำลังยืนแบบโง่ๆอยู่ <laughs> นี่คือลูฟี่เหรอ ลูฟี่ใส่เสื้อพิซซ่าเนี่ยนะโอ้ยเยมาเดี๋ยวเรามาลองขับรถดูซิมันขับได้บ่ เอาเป็นโอ้ยนี่ Honda C เอ่อ Toyota Vios มี Honda Vios เลยวะ นี่ ขับได้ปกติฮะ ปั๊บ เอาว่า นี่ฮะเล่นได้ปกติไม่มีปัญหา เฮ้ยเหมือนว่าจะแหลกๆหน่อยๆเว้ย แต่ก็ลื่นๆเลยนะเล่นได้ปกติ เนี่ยก็ยังมีคนขับรถเล่นอยู่เห็นไหมสิบล้ออยู่ฝั่งนั้นก็ยังมีคนขับอยู่ปกติเลย อ่าโอเค ไม่มีอะไรมาก map นี้ไม่ได้มารีวิว map นะครับผมวันนี้มาทดสอบสร้างเซิร์ฟเวอร์อันนี้เขาอยู่หรือเปล่าวะหรือว่ามันค้างวะเนี่ย บีบแต่ทักทายหน่อยอ่าเขาอยู่อยู่นะครับผมเขายังอยู่นะฮะน้องคนนี้ อ่าโอเค burn ยางได้บ่ โอ้โห burn ยางไม่ได้เว้ย เปิดฝาท้ายได้บ่เปิดฝาท้ายบ่ได้ โอ้โหออกตัวแบบล่อฟรีเลยนะควรออกนี่ครบครับครับครับเลย โคตรแรงอะผมเลยยังชอบเสียงรถคันนี้เลยแบบโคตรแบบโคตรได้เสียงโคตรดี นี่โอ้ยผมรู้แล้วเว้ยแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเคเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวเราไปลองอ่า map อื่นกันบ้าง เดี๋ยวเรามาลอง map จังหวัดพิโลกกันบ้างแล้วกันนะครับผมรอบนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะมีคนสร้างเซิร์ฟเวอร์ไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองเข้าไปดูกันอ่ามี เอ่ออะไรเนี่ยอันนี้ฟรีเหรอเอาอันนี้สร้างฟรี อันนี้สร้างฟรีครับ ผมจะตั้งชื่อของผมไปในมันมันเขียนว่าฟรีนะมันจะสร้างได้ไหม อ่าเฮ้ยสามารถ custom ได้ด้วยเหรอ สามารถ custom ได้ด้วยเปิดให้เพื่อนจอยได้ อ๋อเยี่ยมเลย นี่ใครอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟผมสร้างไว้นะฮะ <laughs> เวลาเราจะเข้าเนี่ยเราก็ต้องมาดูเซิร์ฟที่เราสร้างไว้ใช่ปะ อ่านี่ CoNela โอเคกดจอยเข้าไปเลย อ่าทีนี้ก็ไม่มีปัญหา lag แน่นอนจริงๆผมก็เอาไว้รีวิวรีวิว map ซะมากกว่านะสิ่งที่ผมทำแบบนี้นะเพราะว่าถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยมันก็เหงาๆใช่ปะแต่บางเซิร์ฟมันก็ไม่ฟรีไงบางเซิร์ฟเราต้องเสียเงินอะไรแบบนี้แต่เอาไว้ก่อน อ่ะโอ้ยไม่มีอาการ lag ไม่มีอาการกระตุกครับผมลื่นๆเลยฮะดูเดี๋ยวผมจะลอง spawn รถออกมาสักคันหนึ่ง อ่าแบบนี้ยังไม่ได้รีวิวรถแบบว่าให้ครบถ้วนเลย เอาเป็นคันนี้ละกัน คันนี้ผมชอบอ่ะ เอาอะไรเนี่ย เอกชาติ <laughs> นึกว่าเอา มันอ่านว่าเอกชาติ เฮ้ย เข้าไม่ได้เหรอ เปิดตูได้ปะ มันต้องไปเข้าฝั่งนั้นไหม เซิร์ฟเวอร์อายุ อ๋อ มีเซิร์ฟเวอร์อายุด้วย อ๋อ นี่ละหวานเจี๊ยบเลยฮะทีเนี้ย บอกเลย burn ยางได้บ่ผมจะลอง burn ยาง burn ยางไม่ได้เว้ย ผมจะออกตัวแบบรถ drag ทำยังไงวะ ต้องใส่เกียร์เองหรือเปล่า มาฮะ ออกตัวแบบรถ drag โอ้โห <laughs> ทำไมมันอืดจังเนี่ย โอ้ อืดเกิน รอบต้นเนี่ย รถ drag มันควรจะเร็วกว่านี้นะครับ เอาเอาเอาอะไรเนี่ย ปั๊บ อ่า โอเค ขับได้ ไม่ lag อ่ะ เรียบร้อยละ เอ๊ะ ต้องเปิดประตูเข้าหรือเปล่า ประตูเปิดไม่ได้แฮะ แล้วผมจะเข้าไปขับยังไงวะเนี่ย เข้าผิดทางหรือเปล่า ประตูฝั่งนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ย อ่า โอเค <laughs> แล้วมันขับอะไรเนี่ย ลงมาก่อน เออเอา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 ข้างข้าง เอาตายฮะ ผมไม่ได้ เออ มันไม่ได้ค้าง แต่มันบั๊ก เอาเป็นคันม่วงก็ได้วะ โอเค คันนี้มีไฟด้วย ดำได้บ่ดำได้ปะเฮ้ย เสียงมันแปลกๆ มันไม่มีเสียงแล้วเนี่ย มันดำได้ปะเนี่ย มันดำไม่ได้นี่หว่า เอ้ย นี่คืออะไรอะ เอ้ย เมื่อกี้มันขึ้นรูปมือ อ๋อ ดำได้ <laughs> โคตรเท่ โอ้ย ผมยังชอบเลย นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดำดินกัน เออ เอาไว้เดี๋ยวเรามาทำคลิปแบบว่า เออ มาแก่ดินเล่นอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ บ่อดินเสียภูมิ บ่อดินเสียภูมิมาถอยถอยถอย โอ้ รถบีเบรกไม่ค่อยอยู่ นี่เป็นไง มีไฟซิ่งด้วย ไฟ อ่า ตัวมิชลินนะฮะ มีไฟขึ้นตอนถอยด้วย หรือเปล่าวะ อ๋อ มันขึ้นอยู่ตลอดนี่ว่า เปิดไฟได้บ่อ่ะ เปิดไฟไม่ได้ มีแต่สามชาตินะ แต่รถคันนี้ไม่มีเสียงนะครับ รถคันนี้ไม่มีเสียง อ่า แจ่มเลย เฮ้ย สามารถปรับเวลาเองได้หรือเปล่า มันขึ้นแปดโมง มันน่าจะล็อกเวลาที่แปดโมงตลอดนะคิดว่า อ่า เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่มีปัญหา เล่นได้ปกติ เนี่ย ลื่นๆเลย สร้างเซิร์ฟเวอร์เล่นคนเดียวนะ มันก็ลื่นแบบนี้แหละ มี map ไหนอีก เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ต่อมาก็เป็น map Speed แบมเพน Speed แบมเพน โอเค ลอง create server สิ เฮ้ย สร้างได้ฟรีเว้ย เดี๋ยวผมสร้างไว้ดีกว่า ให้เพื่อนใน เอ่อ ใน ใน ในเพื่อนใน Roblox มาจอยด้วย กด custom ฮะ เพราะว่าผมจะทำการ อ่า นี่ add ให้คนสามารถเข้ามาเล่นได้ที่เป็นเพื่อนผมนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนเนี่ยนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ามาเล่นได้หรือเปล่า โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองและกดจอยไปเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาใน map ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค นี่ฮะ ใครชอบ map นี้นะครับ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรวะเนี่ย เด็กเอ้ยเด็กดีด้วยประเด็น <laughs> โอ้เด็กเอ้ยเด็กดี เด็กเอ้ยเด็กดีแบบแรปเปอร์นะฮะ โอ้ยคันนี้โคตรสวยแบบมอไซค์ เนี่ย โอ้เข็มไม้โคตรเฟี้ยวว่ะ ดูดิ เนี่ยโอ้ผมยังชอบเลย อุ้ย อุ้ยทำไมเกียร์หนึ่งมันโหดจัง มันมีคลัตช์ปะเนี่ยทำไมมันวิ่งเองวะ ผมใส่เกียร์หนึ่งวิ่งจุดเลย หมอบอะสับสองสับสามสี่ หมอบหมอบยาวหมอบยาวเอามีแค่สี่เกียร์ โอ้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 แรงเกินแรงเกินหน้ามันจะยกเอา นี่ฮะ ไม่มีปัญหา เฮ้ย มีเพื่อนเข้ามาแล้วทุกคนเห็นปะ นี่ฮะ มีเพื่อนเข้ามาแล้ว เอ้ย เอาวะผมไม่รู้ว่าถ้าเพื่อนผมเข้ามาเล่นสองคนสามคนนี่มันจะแหลกหรือเปล่านะ อุ้ยอุ้ยโคตรแรงอะ โคตรแรงว่ะคันเนี้ย โอเค เราลองเปลี่ยนคันเล่นบ้างแล้วกัน เอาเป็น คันนี้แล้วกันฮะ มันน่าจะเฟี้ยวดี อันนี้ เค อาร์ ป่ะเนี่ย หรือว่าอะไร อุ้ยอุ้ยโคตรแรง ผมไม่ได้กดคันเร่งเลยเนี่ย คือมันปล่อยคลัตช์ไง โอ้แรงเกิน เอาเพื่อนออกไปแล้วฮะ สงสัยเขาคิดว่าผมไม่อยู่แล้ว เขาเลยออกไป เขาไม่เห็นผม โอ้เหยียบยาว สามร้อยเก้าสิบ โอ้โหแรงชิบหายไปบอด เบรกอยู่หรือเปล่า ต้องโดดลงแบบนี้ฮะ ถึงจะเบรกอยู่ <laughs> โอเคก็เล่นได้ปกตินะครับผมไม่มีปัญหา อ่า อุ้ย อันนี้มันคาวาซากินินจา โคตรเท่คันเนี้ย เออ คันนี้ค่อยเหมาะกับตัวละครหน่อย มันคันใหญ่ดีนะฮะ ไอเวฟเนี่ยขี่แล้วตัวมันเล็กๆไงไม่รู้อะไอตัวรถอะ นี่ ลื่นๆเลยทีเนี้ย ไม่มีปัญหาละ เออ อยากชอบเลยว่ะ โอเคครับทุกคนครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมมาลองดูเฉยๆว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยกับการสร้างเซิร์ฟเวอร์เล่นคนเดียวแล้วทำให้เกมมันไม่ lag สรุปว่ามันทำได้จริงนะฮะ ใครอยากจะเอาไปลองทำตามก็ทำได้เลยนะครับผมบาง map ก็เสียเงินสร้างเซิร์ฟเวอร์แต่ก็ถ้าไม่อยากเสียก็จอยเซิร์ฟเวอร์ที่คนสร้างไว้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลย ถ้าอยากสนับสนุน map ก็ เสียเงินแค่นั้น โอเคครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ